แต่ว่า ให้เป็นตัวแดง
มามาตรงนี้เอาตรงนี้แหละ
นะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ก็มาขอโชค ขอลาภขอเลขเด็ดๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ตอนนี้อาจารย์นะครับกำลังทำพิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเราจะขอเลขเด็ดๆขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ทุกคนที่ไปร่วมบุญก็ขอให้เขาได้โชคได้ชัยนะ ค่ะแล้วก็ปู่นาคราชด้วยเดี๋ยวจะดูไลฟ์สดให้ดูหน่อยนะ จ้ะ โอเคจ้ะ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอามันดาลุกลุกยมเลยกราบสิสาอันเชิญเชียคำพระองค์ในการอาสาผู้วงเตียงลาสิตันตาเชเนโนตาเกกาเมจะไอโด ลาสุเจียมภพ จะไอโดภูมิภพวงสกอลมอดอ
เจยโวตีที่สบายกนองมองเมืองรูปกายจำเริญอยู่อายุของดอยคุณบอนแด่เจียยืนหนึ่งประกาศสถานีแห่งหองแด่เจียแสนเตียนของจำเริญรวมกุศลตมอดยืนขยม เมียนเมเตียเจเปเตยบบิดลัวเขลดลนิทรงพลประหยัดติธรรมเดลบอนเตียนสมจุยออยสอกสรูลสเลยเจยโวตีกระแสมกระสาน สมโลกมาจากอาจารย์บุญทองคำดวงใจบานโนบอนสมเทียเมียนสมบาทเจียบอนสมสลายจตุโลกบาลเมียนแปรบา ทตาตากันตุโรเปรียเปรียบาวิรุปกากันตุโกจินเปรียบาวิรุณาการตือเตียงสนเปรียบากุเวรากันตุอุดรมโหเปรียเตียงบูสเถิดกรอบนายเปรียเอ็นจื้นมัวเจียอธิปไตยในยืงหนึ่งจูนรวยใจสีมาประเสริฐจุยมัวเรียกสาธรรมราผู้ยืนตะเกิงสาธุการโตหอง
สาธุสาธุสาธุ
โอ้หมดมาจากไหนเยอะแยะ พระอาทิตย์ทรงกลดอีกแล้ว
พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ นะครับคุณผู้ชมพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ พระอาทิตย์ทรงกลดแล้วนะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณโณนะครับคุณผู้ชมนี่คือท้าวเวสสุวรรณโณนะครับเป็นการบวงสรวงนะครับสำหรับวันนี้เป็นการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณนะครับก็มีชาวบ้านแห่กันมานะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับได้ รับชมกันแล้วก็จะได้วันนี้จะขอโชคขอลาภด้วยนะครับให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมที่มาชมกันนะครับ แล้วก็สำหรับที่นี่นะครับเป็นสถานที่ ให้โชค ให้หวยรวยให้คนถูกหวยรวยเบอร์กันเยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ
ไปจุดเองไปจุดให้เจ้าอะไรจุดตัวนี้
สาธุสาธุคุณยาย คุณยายในเท้าอะไรท้าวเวสสุวรรณโนบอ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เป็นพิธีนะครับพิธีบวงสรวงใหญ่ท้าวเวสสุวรรณโน นะครับเดี๋ยวก็จะขอเลขเด็ดขอโชคขอลาภเนาะให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับ นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ สาธุสาธุนะครับ
โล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  วันทามิสัพพเทวาภูกายะเท
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ ถูกหวยรวยเงินกันทุกๆคนนะครับขอให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเด้อ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับใครพิมพ์สาธุสาธุนะครับที่นี่นะครับ สถานที่วัดบ้านด่านนะครับเป็นการบูชาท้าวเทพสุวรรณโนนะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุเอ๊ะเป็นการสวดภาษาสวยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้อาจารย์กำลังสวดอยู่นะครับ แถวนี้จะเป็น เป็นชาวกลุยนะครับชาวกลุยหรือว่าชาวสวย นะครับ ที่สวดแปลกๆเนาะ
อัญเชิญบัวขาบยืนขนม สองเรียบกระเยียบูเจียเลย เต โต
ใจสหัสยา
ยาอินทรา
เกียรติ เดลกมนา
ตาโปตราโลสถานตุมาเรียติกาเตียงบุญ
หนึ่งสถานไตรตรึงกระเดยสดาจโลก
บาลมหาเรียเตียงบุญกระเดย สดาจตุโลกบาลมหาเรียเตียงบุญเปรียองอือเปรียบาทตารตาวิรุณาวิรุณาคาวิรุณา กุเวระกุเวสวาเจอธิปเตสถาน
จาตุมหาเรีย
ติกาหนึ่งแต่เรียสามตุโลกัม อธิปเตเปียมเนยเปียมเอ็นกระเดยอากาเทวดารุกาเทวดา วานอาดานตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เอโดจโนโสมุปัวเทวดาเดี๋ยวยืนโยมบานเรียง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 เฮ้ยตัว เรียงโมนังเมืองเฮ้ยอันเยืนมัวกระปูโนอังโนนอนวนสารวนประสิทธิบวนมัว
บวงขนองเคยจำพวกผู้พิธี บวงสรวงรับองท้าวเวสสุวรรณโณ ทิพยางสีทรงพวกผู้เทวดาชื่อแด่เรียสาเตรียมวิศาสนาโลกนาเนียงนาเมียนปรารถนาจองบานสมบัติฐานนาซ้อมบอยออกสำราญโดยสดายเสดยปรารถนากำใบคิงเคลียดอราบดุลอวสานเจียตี
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวทำพิธีเสร็จก่อนไว้ไอเรียกเทวดาเสร็จก่อนค่อยไปจุด ใช่เหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนกัน
ปลัดขิกใหญ่นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับปลัดขิกใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหม ปลัดขิกใหญ่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสสัมสารสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ ออมกีเกียไอสุมเรตเนียคุณบิดามารดาคุณครูคุณมวยเรือดุสีรสารชื่นเปรียพรามพระองค์มุจุคานาสาคุณเอ๋ยจุรามวิเกียนิมนองพุทโธรังธรรมโมรังสังโฆรังออมกีเกียไอสุมเรตเนียคุณบิดามารดาคุณครูคุณมวยเรือดุสีรสารชื่นเปรียพรามพระองค์มุจุคานาสาคุณเอ๋ยจุรามวิเกียนิมนองพุทโธรังธรรมโมรังสังโฆรัง อมตุตุมอมจดรุงสูงศพ กบาลห่วงสวงมูลมวงบวงสวงเดียเทปดาอันตลิเกจะ เตียงปีแผ่นใดไตภูมิปัตภีกลารุโหเทปดาโนอากาเตียเมเคียเทปดาตือเตียงประมวยอาศัยโนกนองกูเนียโจมัวเจียงเนียเตียงกรบสถานเหนียวมูลมัวประจุมกรบขันเนียกาเมจาเทปดาเรียกสาสรกสรสรองระบระบองกันกนองปันเตียเทปดาเตียงหลายมวลมวงประจุมการตรุวนาคหเน เทหาวตุมหิเคเตจะเทปดาโนไอดอเดิมเจอตัวเจอตุมมันเปรียจักรวาลชลทลาวิสเมจะเทปดาโนไอดอ กูก็จะลอตึกบางสตึงกวงเกียอันจืนมัวเจียอธิปไตยในยึงยักขคันทัปนากาจะเยียกวนตัวมหารวงมูจวงเนียเกียอันจืน เทปดาทิทันตาสถิตสอบสถานสันติเตกันสอบหนักผักอาศัยในยึงมานสุนันตุธรรมังเจียลตัวโมสดับธรมุนิวรวาจนังโนเปรียมันตัวเนยเปรียดอเมียนบอนดอประเสริฐเต
พระทันตาเทวสังขายโยไหเทพปดาดอริเทียมเพียมพองเทียงหลายเอ่ยอายังกะโรรีกันโลทบัน ธรรมสมณกาโลเจียการครูหนึ่งสดับโนเปรียทรบอปิดเทวดาไว้ที่จอคนไรเมียนรักเมียนอากาขมยเมเมียนหิบอนบรไปปุเปพิทยาบาลแต่เจียยืนหนึ่งระลึกหนึ่งนึกกาสถานสมจุยโยกิยาบำบัดเมียกะเลยอันตรายยิ่งปกตูลเสยเจยหัวตีตีสบายกนองงองวงโลกายจำเริญอยู่อายุของดอยคุณบอนแดเจียจึงเดิงประกาสถานีแห่งน้องแดเจียแสนเตียนทอง
นี่ภาษาอะไรภาษาสวยใช่ไหม สวดภาษาสวย สวดภาษาสวยเนาะ อ้าวแดดเริ่มมาอีกแล้ว แดดเปิดอีกแล้ว นู่น
ไหนมาจับเลย
มาถึงบทนี้เนาะถึงบทนี้สวดถึงบทนี้ตรงนี้ทีไรแดดออกทุกทีนะครับ
แสนเตียนทองจำเริญดวงวงสอบมัดยินสนมเมียนเมเตียเจยเจยดอลประพิษโลกตลดอลนิสุดลประยัติธรรม
เดี๋ยวจะได้เราจะได้รับโชครับลาภด้วยกันเด้อวันนี้ สาธุสาธุนะครับ ใครเข้ามาก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
ดอลบอดเบียนสมช่วยอสอกเสดยช่วยหัวตีกระแสงกระสานซ้อมอ้อย
ถ้าใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ
ลูกมาจากอาจารย์มนทองคำดวงใจบานโนบอนสมเทียเมียนสมบัติเทียบอน
ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศสดๆกันเนาะ ทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
สมสดาจตุโลกบาล
คนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เมียนเพียบาทตารตากันตือโปรดเรียกเรียบาทยืนยืนตะเกิงสาธุการตูหอง
สาธุ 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 รวยรวยเฮงเฮงนะครับ
มานับมานับลบนี้
อาจารย์สายจุดแจครับ
สาธุ
มันขอพร
โอ้ ไปขอเสร็จก่อนนะ
นี่นี่นี่ แกตะแก ว่าเก้าว่าตะแกบดิ้งว่าเก้า
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุ สาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้
เออ
มีโชค มีลาภก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินถูก
เป็นไร
เลขสองตัวสามตัวเด้อ
ไม่ใส่เดียวกัน
สาธุนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับ มีแต่สวยสวดกับสวดภาษาสวยแมันบ่ครับ
ภาษาเขมรครับ
ภาษาเขมรบ่
ครับ
อ๋อ
สวดภาษาเขมร
สวดภาษาเขมร ผมจะว่าสวดภาษาสวย
สวยไม่มีภาษาสวด
<laughs> บ่
ครับ
อ๋อ
งง
สวยไม่มีภาษาสวด สวดภาษาเขมรนะครับ คุณผู้ชม ผมคิดว่าแต่สวดเป็นภาษาสวย
แกนึกแม่วิ่งวะ
ผมกับลาวนะครับ คนลาวฟัง
ทำไมกีฬาช่วยกันเลยกู
ไม่ไม่ออกนะครับ ฟังสวยฟังเขมรไม่ออกนะครับ ทำพิธีต่อครับ
อายาจิ้มให้ เอาเข้ามา จับทุก วันทามิสัพพะเทวาคงคายะเทวินนังสารเพอทุกสารเพอภัยสารเพอโรคสารเพอยันไรสารเพอบาปกรวิเนียสันติอาเสสโตสอมเพื่อภูมิเอเพื่อเพียเพียจันดาราเพื่อภูมิเมียนลักษณะเอหิเอหิอาคันตุสวาหายืนขยมอ่อนองอภิวาทวันทาพนมมือเรียดอ
สวดเป็นภาษาเขมรนะครับคุณผู้ชมผมก็นึกว่าจะสวดเป็นภาษาสวยเนาะ
เรียเรียเยียเนียงเตียงฐานะดอกเรีย
ผมก็ฟังไม่ออกทั้งสองภาษานะครับคุณผู้ชมเนาะ
ตรในพองของวัดเนียงเฮยสอม
ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกัน
อัญเชิญมัวประการดอลสถานยืนจับยืนพนมพนมกราบรีบสดายสรับ
พิมพ์สาธุสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้รวยๆ
รุ่งเรืองสลายสรับอาหารการปีเสยซ้อม
ถูกหวยกันทุกๆคนเด้ อขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
รวมซ้อมเดยนิเนยซองโรงประกาสลาเจียทำไมกำไวเนียกเมียนกลางหาบอปีซ้อมมายืนมัวจับยืนขยมซ้อมเรียประเยบูเจียเนียกห้องปูนโตเทวสังคาโยบอเปียปัวโพธิกรอมรเทพดาเตียงหลาย
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมจะไปเอา เลขเด็ดๆนะครับให้กับเอฟซีให้กับคุณผู้ชม ได้ไป เสี่ยงดูแล้วก็ไป ซื้อดู นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับดูด้วยกันให้จบคลิปนะครับดูด้วยกันอย่าเลื่อนผ่านนะครับ
และสถิตโนเนียพิริมับบนประดากนองไพรประสาลือแมนจึงกระไดสดายจตุโลกบาลมหาเรียเตียงบวนเพียองคือเปรียบาตตารตวิรุณหาวิรุณปกาเปรียบาทกุเวระคือเวสสุวรรณเจียเตียติปเทเลสถานจตุมหาเรียจิกาหนึ่งเทเรียสามนุษย์โลกัมอาติปเตเปรียบเนยเปรียเอ็นกระเดยอากาเทวดารุกขาเทวดาเตียงเทพดาเรียกสาภูมิสถานที่ ที่เรียนประแจดได้วัดวาอารามนี่ก็เดยซ้อมซ้อมโลกตรวจตาเสียบทาไงนี่ไงวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านท่าด่านตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เหตุโดยจนอบานเรียบเรียงประเนียมรูกมัวเหยต ตะตูลเตรียมโนดำเนินนี่เหย อันเชิญมัวตะตูลโดอมวน อำนวนอ่อนวนสารตวนประสิทธิปวนมัวกวงกัน กวนสู่เสดยจำพวกพิธีบวงสรวง รับองท้าวเวสสุวรรณโน มาอย่างตีซ้อมพวกผูกเทพดาจุยแทเรียกสาเตียงผู้ประชิดกระหัดเลลบานโม โจรรวมกนองบอนพิธีนี้หรือมันบานโจรมัวกระเดยสมโอยอโลกเนี่ยว่าอันสายกระเดยโศกจำเริญนึกถึงผลประโยชน์โนสายกระเดยปรารถนาโลกนา เนียกนาเมียนปรารถนาจังบานสมบัติฐานนาก็ ขอขซ้อมออยสำไรโดยสดายสายกระเดยปรารถนากำใบกำพยอง
สาธุสาธุสาธุรวยรวยรวย ขอให้ถูกหวยกันทุกทุกคนเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ เก้า หก หืม
นะ สองตัวบ่อาจารย์มนต์
อาจารย์มนต์ให้แค่นี้
อาจารย์มนต์ให้สองตัวเด่น
อืม
อาจารย์มนต์เขียนให้แค่นี้
เลขอะไรนี่เก้าหกไหม เก้าหกอาจารย์มนต์เขียนให้แค่นี้นะครับ
ผมซื้ออยู่ครับแต่ว่ามือสองสามผมมาซื้อ
อืม เก้าหกครับคุณผู้ชม
ที่กันเลยครับเก้าถูกแต่วันแรกวันสองสามไม่ได้ซื้อไง
บ่
เมื่อวานมันออกไปแล้ว
เลขตัวไหนครับ
เจ็ดเก้าหกออกสองมือครับ
เจ็ดเก้าหก
เออออกสองสองมือแล้วก็มือที่สามเลขห้าน้อย
อ๋อ
อ่า
ครับ
มือที่สามก็ออกเก้าหกซื่อๆครับ
บ่
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเอาไปซื้องวดใหญ่งวดนี้เนาะ
โอ้นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับนี่นี่แต่ว่าผมไม่บอกนะครับ
เลขใหญ่เลย วัน
ตัวนี้ครับ
เด็ดเด็ดอยู่เหรอเด็ดบ่เด็ด
ครับ เด็ดเลย
เด็ดครับครับครับ
บ่ตัวนี้เด็ดเนาะ
เด็ด
ครับ เด็ดครับ
เออเดี๋ยวหาว่าบุบอก
รับประกันเลยนะ
งวดประจำวันที่ สิบหกนี่วะ
สิบหกครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
เลขนี้ เลขนี้จะอยู่ล่าง
เลขนี้อยู่ล่าง
ครับ เลขนี้อยู่ล่าง
แต่เลขบนไม่บอก
เลขบนเลขเลขเลขบนมันไม่ติด
เลขบนมีหรือยัง
ไม่ติด ไม่ติดเก้านะครับ ติดหก
ติดหก
อืมเลข
ครับ แต่นี้ติดล่างครับ
อ๋อ
เลขบนมีอะไรบ้างนะ
อ๋อ พาไปดูอีกเลขอีกที่หนึ่งนะครับเป็นเลขทูบ
คาดว่า
นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลขทูบนะครับอุ้ย เลขทูบสวยนะนี่
สวยค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเนาะสาธุสาธุเด้อท้าวเวสสุวรรณโนเนาะท้าวเวสสุวรรณโน
เดี๋ยวถ่ายหวยก่อน
ฮะ
ได้
ท้าวอะไรนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณเลย
ท้าวเวสสุวรรณเนาะท้าวเวสสุวรรณนะครับเลขท้าวเวสสุวรรณเด้อ
เจ๊กได้แล้วได้แล้ว
นี่นะครับคุณผู้ชม
ได้ตัว <laughs> เลขตัว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่แล้วเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ขาอีกนะครับครั้งหนึ่งนะครับสำหรับขา ขามีเลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมมาชมกันนะครับ มีเลขอะไรเนาะนี่เนาะฮะ
เก้าก็ได้
เก้าก็ได้หนึ่งก็ได้
ครับผม
หนึ่งหกหรือว่าเก้าหกนี่เนาะ
ครับ
อืมนี่อ่ะคุณผู้ชมดูนะครับ
ตัวเดียวกัน ครับ
ดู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 ให้ชัดๆดูให้ชัดๆดูให้ชัดๆนะครับ เลขทูบก็สวยนะครับเลขทูบก็เก้าหนึ่งหนึ่ง
อันนี้ก็มีเก้าอยู่ตัวหนึ่งเลยนะ ครับ
หรือจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนี่รวมกันเป็นเก้าสองไหม
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับ
เป็นไปได้